หายนะบันเทิงไทย เกิดคำถามมากมายว่าทางรอดอยู่ที่ไหน แต่แล้วก็กลับเกิดปรากฏการณ์เขย่าจอทีวี คาดว่าจะมีการฟันเม็ดเงินมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท วันนี้ร้านมาร์ยองจะมาถอดรหัสความสำเร็จของซีรีส์ ‘หลิง-ออม ท่ามกลางธุรกิจอุตสาหกรรมบันเทิงไทย ที่เริ่มหายใจรวยริน แต่การแข่งขันในตลาดนั้นก็ดุเดือดทั้งคอนเทนต์จากสตรีมมิ่งระดับโลก และรวมถึงพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป คำถามสำคัญที่ผู้ผลิตละครและซีรีส์ไทยจะต้องรู้ก็คือเกิดปรากฏการณ์ซีรีส์ Girls' Love เรื่อง Only You The Series ได้มอบคำตอบที่ทรงพลังและเป็นรูปธรรมมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการบันเทิงไทย ความสำเร็จของซีรีส์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่กระแส แต่เป็นอภินิหารที่ขับเคลื่อนด้วยนักแสดงหญิงสองคนคือหลิงหลิงคองและออมกา ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพลังของคอนเทนต์ที่ตรงจุด และฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง สามารถทลายกำแพงรายได้ และสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งวงการ ปรากฏการณ์ในเชิงตัวเลขเมื่อ อี พี ที่หนึ่งสร้างประวัติศาสตร์ สิ่งที่ทำให้เพียงเธอนั้นกลายเป็นกรณีศึกษาที่น่าจับตามอง นั่นก็คือความสำเร็จระดับมหาศาลตั้งแต่ตอนแรกที่ออกอากาศ ซึ่งซีรีส์นี้สามารถสร้างมูลค่าในเชิงธุรกิจได้อย่างน่าทึ่ง โฆษณานั้นบานสะพรั่งถึง แปดสิบห้า ตัวในการออกอากาศเพียงแค่ตอนเดียว ซีรีส์สามารถดึงดูดผู้สนับสนุนและโฆษณาได้มากถึง แปดสิบห้า ชิ้น ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนสำหรับซีรีส์แนวนี้ในตอนแรก โปรเจกต์ยักษ์มูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทกับความสำเร็จที่ไม่ใช่แค่ภาพในระยะสั้น แต่นี่มันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในตลาด โดยที่มีการคาดการณ์ว่าตลอดการออกอากาศทั้ง สิบสี่ ตอน ซีรีส์นี้จะสามารถสร้างรายได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท บทสรุปของเพียงเธอคือทางรอดและเป็นพิมพ์เขียวใหม่ของวงการ และนี่น่าจะเป็นโมเดลความสำเร็จที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างเม็ดเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ และอาจจะเป็นพิมพ์เขียวที่ผู้ผลิตรายอื่นสามารถนำไปปรับใช้เพื่อสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ และนำพาอุตสาหกรรมบันเทิงไทยให้เติบโตไปอย่างยั่งยืนได้ในอนาคต
ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนเรา เข้าไปดูสินค้าที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ